ชาติชายสะกิดข่าว สิ่งที่คุณมองไม่เห็นแต่เราเห็นตามชมกันเลย
ครับ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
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 ฮัลโหล ครับ ผมติดต่อมาจากตัวแทนในเครือ Shopee ขอรบกวนเวลาคุณพี่สักครู่นะครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ ตอนนี้นะครับเรามีกิจกรรมของทาง Shopee มาแนะนำคุณพี่นะครับ
ครับผม
ครับผม
เพียงแค่คุณพี่นะครับเข้ามาช่วยกดถูกใจนะครับให้กับ
ครับ
ครับ
สินค้าในแอป Shopee นะครับ
ครับ
ครับ
ทางบริษัทเราก็จะมีค่าตอบแทนให้ครับคลิปละสามสิบบาทถึงห้าสิบบาทนะครับ
ครับ
เป็นกิจกรรมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย
ครับ
ครับ
ครับไม่ทราบว่ารายละเอียดตรงนี้คุณพี่พอจะเข้าใจไหมครับ
ครับ อ๋อ
อ๋อ
พอเข้าใจนิดหน่อยครับ
พอเข้าใจนิดหน่อยครับ
ครับ ตรงนี้นะครับทางเราจะขออนุญาตครับส่งรายละเอียดงานแล้วก็ส่งตัวอย่างให้คุณพี่ดูผ่านช่องทางไลน์ครับ
ครับ
ครับ
ครับไม่ทราบว่าคุณพี่สนใจเข้ามาดูรายละเอียดแล้วก็ทดลองงานดูก่อนไหมครับ
ครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับคุณพี่เพิ่มเพื่อนเป็นไหมครับ ไอ ดี ไลน์ของฝ่ายบริการมีแค่สี่ตัว
ไอ ดีไลน์เหรอ
ไอดีไลน์อ่ะ
ใช่ครับเพิ่มเพื่อนทาง ไอ ดี
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเปิดไอดีไลน์
เปิดไอดีไลน์ก่อนนะ
โอเคครับ
ไอดีไลน์อะไรนะ
ไอ ดีไลน์อะไรครับ
ครับก็จะมีแค่สี่ตัวนะครับไม่ต้องใส่แอดนะครับคุณพี่ครับมีตัว
ครับ
Y ภาษาอังกฤษพิมพ์
Y
Y
เล็กแล้วก็เลขห้าครับ
Y
ใช่ครับ
Y
Y Y พิมพ์เล็กแล้วก็เลข
Y
Y
ห้า
พิมพ์เล็กเลขห้า
พิมพ์เล็กเลขห้า
ใช่ครับ
Y พิมพ์เล็กเลขห้า
แล้วก็ตัว T T Thailand พิมพ์เล็กแล้วก็ตัว K พิมพ์เล็ก
ครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวผมจะทวนอีกรอบหนึ่งครับ
ครับ
ตัว Y เลขห้าตัว T ตัว K ครับคุณพี่กดค้นหาได้เลยครับขึ้นชื่อเอช
ครับ ครับ ครับ
อาร์ ไหมครับ
อ๋อเห็นครับ
พอเห็นครับ
ของคุณพี่ขึ้นยังไงบ้างครับ
อ๋อ เอชอาร์
เอสอาร์
สาสาริกาครับ
สาริกา
สาริกาใช่ครับเดี๋ยวคุณพี่กดเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็ส่งเป็นเลขรหัสพนักงานของผมครับคุณพี่ครับส่งให้พี่เขานะครับก็จะมีเลขแปดเลขศูนย์เลขศูนย์เลขสองครับคุณพี่ครับแปดศูนย์ศูนย์สอง
ครับ แปด
แปดจุดศูนย์สองนะ
ศูนย์ศูนย์สองครับ
ครับระหว่างรอพี่ เอช อาร์ ตอบกลับนะครับเดี๋ยวผมขอชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
ครับ
กิจกรรมตรงนี้นะครับเมื่อคุณพี่เป็นสมาชิกของเราแล้วนะครับก็จะได้รับโบนัสทันทีนะครับเริ่มต้นที่ยี่สิบเก้าบาทถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับ
ครับ
ครับ
หรือจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับคูปองส่วนลดกระเป๋าแก้วน้ำนะครับและของรางวัลอื่นๆนะครับ
ครับ
ครับ
คุณพี่ครับซึ่งตรงนี้นะครับคุณพี่อย่าลืมลงทะเบียนกับทางร้านค้าด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
เพื่อไม่พลาดโบนัสและโค้ดส่วนลดครับคุณพี่
ครับผม
ครับผม
ครับ และอีกอย่างครับคุณพี่ครับตรงนี้จะมีการทดลองงานเป็นการกดหัวใจที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่ครับ
ครับ
ก็จะได้รับค่าตอบแทนเลยนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายครับคุณพี่จะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับคุณพี่ครับ
ครับ
อ่า
เออไม่ถามอะไรครับ
ไม่ถามอะไรครับ
โอเคครับคุณพี่ครับหากไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามกับฝ่าย เอช อาร์ ได้เลยนะครับสวัสดีครับ
ผม
หลังจากเพิ่มเพื่อนไป แล้วเราก็พิมพ์ แปดศูนย์ศูนย์สอง ไปแล้วนะครับ ก็จะมี คุณสาริกาเข้ามาทักทาย สวัสดีค่ะ น้องชื่อสาริกาเป็น เอช อาร์ ฝ่าย นี่นะฮะ เร็วไปหน่อย สวัสดีค่ะ น้องชื่อสาริกาเป็น เอช อาร์ ฝ่ายบริการแนะนำงาน สอนงานคุณพี่เพื่อรับเงินทดลองงานนะคะ คุณพี่ติดต่อมาจากประชาสัมพันธ์ใช่ไหมคะ เราก็ตอบไปก็ว่าครับ งานของเราจะผลักดันการส่งเสริมร้านค้าออนไลน์ที่เป็นตัวแทน slash พันธมิตร ผ่านช่องทาง Shopee จะเป็นการโปรโมทสินค้าที่เข้าร่วมกับทางบริษัท แล้วก็มีโปรไฟล์มานะครับ ขออนุญาตส่งงานให้ทดลองหนึ่งงาน พี่จะได้รับ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาท หลังทดลองงานเสร็จ ทดลองงานขั้นตอนก็กดลิงก์ให้กดลิงก์ก็มี slash มาตามนี้นะฮะ แล้วกดหัวใจ มีรูปให้ดูตัวอย่างนะฮะ เนี่ยขั้นตอน ของการมองเห็นนะฮะ เนี่ยเป็นเป็นรูป slash slash เลยนะฮะ กดเข้าเว็บไซต์กดหัวใจตามรูปตัวอย่างและแคปส่งมานะคะ เราก็เข้าไปดูแล้วเราก็กดหัวใจมานะฮะ แล้วเราก็ส่งให้เขาไปนะฮะ ครับเขาเขาก็เขาก็แคปมาบอกว่า เออเก่งมากผมใช้ชื่อพลอยเพชรนะที่ ไลน์นะฮะเก่งมากค่ะสะดวกรับค่าตอบแทนช่องทางไหนดีคะเลขบัญชีพร้อมเพย์หรือ คิว อาร์ Code ก็ได้ค่ะแจ้งพร้อมชื่อนามสกุลดีค่ะเราก็ตอบไปว่าพร้อมเพย์ครับค่ะพี่ เราก็ ให้เลขพร้อมเพย์ไปนะครับ ต่อมาก็ รอยอดเงินเข้านะฮะยอดยอดเงินเข้า สามถึงห้า นาทีนะคะยอดเงินเข้าและพิมพ์หนึ่งเพื่อแจ้ง น้องด้วยนะคะ แล้วก็ตอบว่ายอดเข้าหรือยังคะคุณพี่รับค่าคอมมิชชั่นหรือยังคะเราได้รับแล้วเราก็กดเลขหนึ่งไปโอเคค่ะ งานของทางเราจะเป็นการเพิ่มยอดการมองเห็นนะคะเพียงแค่พี่กดหัวใจแล้วแคปส่งทางเราเพื่อยืนยัน การทำงานจะได้รับค่าตอบแทนเลยค่ะพี่ทดลองงานเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวไปรับงานที่ผู้ดูแลต่อได้เลยนะคะผู้ดูแลจะคอยส่งงานให้แนะนำงานให้กับพี่เพิ่มเติมนะคะ ผู้ดูแลก็ชื่อน้ำเพชรลิงก์ไลน์เนี่ยตามแอดมาเนี่ย ไอ ดี ไลน์ ก็แจ้งมาเป็นเพื่อนกัน เรา เนี่ยแล้วก็ เขาเขาก็ทักมาทักไปแจ้งว่าทดลองงานเสร็จแล้วพร้อมรับงานในกลุ่มและรับเงินสามสิบบาทนะคะนี่ครับเขาแจ้งมานะครับ ก็ถามอีกว่าพี่ชาติชายติดต่อผู้ดูแลให้น้องหรือยังคะ ช่วงนั้นเราก็เงียบไปเพราะว่าเราไม่สะดวกนะครับแต่ตอนหลังเราก็ตอบว่า ยังไม่สะดวกครับ นะครับ ก็ตอบว่ายังไม่สะดวก คลิปนี้ก็ปรากฏว่าเขาโอนเงินมาให้จริงฮะ เราเราแจ้งชื่อนามสกุลไปแล้วก็ให้เลขพร้อมเพย์ไป เขาก็โอนเงินให้สามสิบเอ็ดบาท หลังจากนั้นเขาจะให้เข้ากลุ่มไลน์นะฮะ แต่เรา ไม่สะดวกนะครับ ก็เลยไม่ได้เข้าแล้วก็ จบเพียงแค่นี้นะฮะ ตามที่ดูเอ่อ YouTube ช่องหนึ่งเขาก็บอกว่าจะมีขั้นตอนเข้ากลุ่มอีก แต่เราก็ไม่กล้าเข้านะครับ เอ่อ ในในช่องพ่อบ้านอยากสบายนะขออนุญาตเอ่ยนามนะฮะพ่อบ้านอยากสบายบอกว่าจะมีให้เข้ากลุ่มอีก แล้วก็ จะจะได้ตังค์อีก แต่พ่อบ้านอยากสบายเขา ยังผมก็จำไม่ได้นะฮะต้องเข้าไปดูในในช่องของพ่อบ้านอยากสบายนะฮะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นมาบอกกันบ้างนะครับ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการรับชมร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ ระยะนี้อากาศกำลังเปลี่ยนแปลงนะครับ ทางภาคเหนือภาคอีสานได้ข่าวว่าอากาศลดลง อากาศหนาวเริ่มมาแล้ว ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน รักษาสุขภาพ ให้อบอุ่นอยู่เสมอ ใส่เสื้อ หนาๆนะฮะถ้าอากาศเย็นก็ใส่เสื้อหนาๆห่มผ้าเวลานอนก็ห่มผ้า ดื่มน้ำอุ่นนะฮะเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น จะได้ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ